สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ มาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้แกงขี้เหล็กเด้อพี่น้อง แกงขี้เหล็กในต่างแดน เบิ่ง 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 แกงขี้เหล็กในต่างแดน อันนี้ใส่ Ja, ja, vi ska snart, snart vi ska gå. ลูกชายก็อยากไปแล้วพี่น้อง อันนี้แกง หนุ่ยแกงให้หลายเฮือนเด้อพี่น้อง แกงหม้อบักใหญ่หนึ่ง อันนี้ขี้เหล็กฝรั่งเด้อจ้ะพี่น้อง แกงใส่หมู ใส่ข้าวเบือเนาะ ข้าวเบือก็หมายความว่าข้าวเหนียวที่ว่าเฮาแช่น้ำนั่นเอง แล้วก็เอามาตำ ใส่กระชาย ใส่หัวข่า ใส่พริกแห้งเนาะจ้ะ ตำใส่กันให้หอมๆ ข่าก็ตำลงนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ตำเสร็จแล้ว แล้วก็เอาน้ำยานางต้มปลาร้า น้ำปลาร้า แล้วก็เอาน้ำยานางกับน้ำปลาร้ารวนใส่กับเครื่องน้ำปลาร้า แล้วก็เครื่องที่เฮาตำ ตำรวมเสร็จ อันขี้เหล็กนี่ก็ต้มซะก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ต้มหลายๆ น้ำมันจะบ่ขมเนาะจ้ะ Askatre เด้อพี่น้องเด้อ ชื่อมันเด้อ นี่ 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 ใบแบบนี้ หนุ่ยใส่เบิ่งเด้อนี่ ผู้ใดเห็นแบบนี้เก็บโลดเด้อนี่ นี่ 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 เป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง นี่ นี่ คันเห็นนะเก็บโลดนี่ แซ่บเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หนุ่ยก็แค่รีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง มันแซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บ คันมีน้ำยานางเครื่องครบเนาะจ้ะ กระชาย ใบบักกูด หัวหอมแดง น้ำยานาง ข้าวเบือพี่น้อง หมูสามชั้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันแซ่บ มันเลิศมาก บอกบ่ถืก โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สาวธาตุพนมแหน่เด้อ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้น้องแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ แซ่บโพด แซ่บโพด จ้า